รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหน้าแต่งลูกไม้แบบนี้ ลูกไม้คือเนื้อสวยมาก พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ งานเป็นคอปกนะคะ พี่ตัวนี้งานเป็นคอปก แล้วก็กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดกระดุมสีเดียวกับตัวลูกไม้เลยนะคะ พี่ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบนะตัวนี้ ด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ส่วนด้านหลังพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะ งานตัวแพงนะลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในด้านหลังนะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะคะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้เลยค่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่ อกหน้าผ้านะคะ พี่ 48 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวย อกหน้าผ้า 38 นะไอยอกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พี่ให้พี่พิเศษนะ เอาไปแค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจแล้วไลฟ์อยู่กับแสงนะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะ พี่ขอคนเข้าใจ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบพี่ต้องจำรหัสไว้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีชมพูนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ จะขอเรียกสีโอรสนะ พี่งานมี2สีนะคะ พี่ถ้าสีนี้จะเรียกสีโอรส สีนี้จะเรียกสีชมพูนะ ตัวนี้เรียกสีชมพูข้างบนนะคะ พี่ตัวนี้เรียกสีโอรสนะ ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายลูกไม้อย่างดีเลย คุ้มมากๆกับงานตัวนี้ 219 เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนนะคะ พี่งานมี2สีหาไม่ได้แน่นอนนะคะ พี่งานมี2สีให้พี่พิเศษแค่ 219 สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีชมพูนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหน้าแต่งลูกไม้แบบนี้ ลูกไม้คือเนื้อสวยมาก พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ งานเป็นคอปกนะคะ พี่ตัวนี้งานเป็นคอปก แล้วก็กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดกระดุมสีเดียวกับตัวลูกไม้เลยนะคะ พี่ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบนะตัวนี้ ด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ส่วนด้านหลังพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะ งานตัวแพงนะลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในด้านหลังนะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะคะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้เลยค่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่ อกหน้าผ้านะคะ พี่ 48 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวย อกหน้าผ้า 38 นะไอยอกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 27 นิ้วนะคะพี่ให้พี่พิเศษนะ เอาไปแค่ 219 เท่านั้นนะคะพี่ให้พี่แค่ 219 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงนะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะ พี่ขอคนเข้าใจ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบพี่ต้องจำรหัสไว้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีชมพูนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ จะขอเรียกสีโอรสนะ พี่งานมี2สีนะคะ พี่ถ้าสีนี้จะเรียกสีโอรส สีนี้จะเรียกสีชมพูนะ ตัวนี้เรียกสีชมพูข้างบนนะคะ พี่ตัวนี้เรียกสีโอรสนะ ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายลูกไม้อย่างดีเลย คุ้มมากๆกับงานตัวนี้ 219 เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนนะคะ พี่งานมี2สีหาไม่ได้แน่นอนนะคะ พี่งานมี2สีให้พี่พิเศษแค่ 219 สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีชมพูนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ